สวัสดีครับ
นะครับ
ครับขอเป็นทั้งสองภาษานะครับทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาเหนือนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ภาษาเหนือกันก่อน นะครับ
ขอเสียงเจ้าเหนือหน่อย ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับ แล้วก็ขอสวัสดียินดีต้อนรับพี่น้องเจ้านา จากจังหวัดพิษณุโลกที่เดินทางมาถึงเมื่อตอนหัวค่ำนี่เองครับ
ครับ ในนามของผมสองคนนะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคนเชียงใหม่ นะครับที่อาจจะถูกตราหน้าว่าเป็นเมืองหลวงของ คนเสื้อแดงวันนี้ผมใส่เสื้อแดงนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่มาแล้วประมาณ5 ปี นะครับผมไม่อยากใส่เสื้อแดงทั้งที่เสื้อแดงเป็นสีที่ผมชอบแต่ผมไม่ใส่เลยนะครับเพิ่งมาใส่วันนี้ไปเดินกับกำนันมาครับแต่ว่าเสื้อแดงของผมมีโนโหวต บ้านผม ที่เชียงใหม่ทุกคนวันพรุ่งนี้ ดูทีวีอย่างเดียวครับสำเริงสำราญกับทีวีบลูสกายอย่างเดียวบ่ไปเลือกตั้งครับ ผมถูก เพื่อนๆว่ามาตลอดนะครับว่า มึงเป็นคนเชียงใหม่จะได้ มึงถึงบ่ชอบนายกทักษิณ จะได้มึงถึงบ่ชอบนายกยิ่งอัปลักษณ์ ผมบ่ชอบเพราะว่าผมมีสาเหตุ หนึ่ง ตระกูลของชินวัตรเราสามารถจะพิสูจน์ได้ว่า ตระกูลชินวัตรนั้น หมิ่นสถาบันสูงสุดที่ผมฮักที่สุด เหตุผลที่สอง ตระกูลชินวัตรขึ้นมาปกครองบ้านเมืองเฮา และ โกงชิบหายเลย สองเหตุผลนี้คือผมเป็นคนไทยอยู่ที่นี่ผมไม่ได้คลั่งชาติ ผมก็เลยมีกลอนบทหนึ่งอยากจะบอกคู่ทุกๆคนว่า คลั่งชาติกับฮักชาติต่างกันอย่างไร ผมเป็นคนไทยถ้าผมจะฮักชาติ ผมจะคลั่งชาติผม เพราะธงไทยของผมเป็นธงไตรรงค์มีสามสี มีสีแดงมีสีขาวและสีน้ำเงินนั่นคือธงไทยผม ผมฮ้องเพลงชาติ ผมฮ้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพระเจ้าอยู่หัวและ พระบรมวงศานุวงศ์ ผมบ่ใช่คนที่ถือธงแดงแล้วไปฮ้องเพลงสรรเสริญไอ้ฮุนเซน ฉันไม่ได้คลั่งชาติอย่างกล่าวหา แต่ฉันมารักษาชาติแผ่นดินฉัน รกรากฉันอยู่ที่นี่มานานวัน ตั้งแต่บันที่ก่อสร้างร่างตัวมา แผ่นดินนี้มีคุณเป็นทุนเก่า รุ่นแก่เฒ่าเล่าขานนานหนักหนา อยู่ใต้ร่มแห่งบรมกษัตรา เหล่าไพร่ฟ้าหน้าใสได้ยินดี มาบัดนี้ มีเหล่าทรราช มันบังอาจลบหลู่ผู้ศักดิ์ศรี ทั้งโกงกินไพร่ฟ้าสร้างราคี ไม่ยินดีความถูกต้องสนองคุณ จึงต้องสู้ ด้วยนกหวีดที่กรีดเร้า กับมือเปล่าที่ขอเอาเข้าขัดขืน มาทวงสิทธิ์ความเป็นไทยของกูคืน ความยั่งยืนกลับมาใต้ฟ้าไทย มึงจะครองแผ่นดินไทยนั้นไม่ได้ มึงไม่ใช่คนดีสีสมัย มึงทำร้ายทั้งแผ่นดินและคนไทย มึงออกไปไอ้จันทานผลาญแผ่นดิน
ออกไป
ผมเป็นคนเหนือ ทุกชีวิตจิตใจผมมาอยู่ที่นี่เมินแต่ผมบ่เคยลืมว่าผมเกิดอยู่ตั้งรกรากอยู่เป็นคนเหนือ ผมมาอยู่กรุงเทพเมิน นะครับ ผมบ่ลืมภาษาถิ่น ที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมเป็นคนไทย ผมทำได้ทุกอย่าง แต่สิ่งเดียวที่ผมมาได้ก็คือ การเนรคุณ เพื่อนๆผมถามว่า มึงเป็นคนเชียงใหม่ แต่เป็นจะได้ มึงถึงบ่เอาอียิ่งอัปลักษณ์ จะได้มึงบ่เอาไอ้ทักษิณ มึงเป็นคนบ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกันแต่มึงจะได้บ่ชอบมัน ผมถามย้อนกลับไปว่า มึงมีเพื่อนหนึ่งคนทุกๆวันมันเข้ามานั่งกินข้าวบ้านมึง มึงเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอย่างดีแต่ทุกๆวันหลังจากที่มันกินข้าวอิ่มเสร็จแล้ว มันเอาของในบ้านมึงไปวันละชิ้นสองชิ้นชิ้นสองชิ้น จนบ้านมึงเจ๊งชิบหายเนี่ย มึงยังจะเป็นเพื่อนมันอยู่ก็ หรือมึงจะรอจ๋นมึงหมดตั๋วและฉิบหายไปก่อน นี่คือสิ่งที่ผมต้องลุกขึ้นมาในฐานะของคนเจียงใหม่ จริงๆ แล้วเฮายังมีคนเจียงใหม่แหมนักตี้จะลงมานะครับ ผมเจื้อว่าในตี้นั่งอยู่นี้มีคนเจียงใหม่ มีคนเหนืออยู่เยอะนะครับ ผมยินดีนะครับ ตี้จะเป๋นสื่อกลาง เป๋นศูนย์กลางหื้อทุกๆ คนตี้เป๋นคนเหนือนะครับ จะใดเดี๋ยวถ้าผมลงไปถ้าเจอกั๋น ทักทายกั๋นนะครับ ผมยินดีเต็มที่นะครับ เพราะที่นี่แผ่นดินไทย ผมเกิดนี่ ผมขอยืมกำของคุณปองอัญชลีมาอู้กำเต๊อะว่า เฮาเกิดตี้นี่ เฮามีสายสะดือก็คือรก เฮาถูกเอาสายสะดือและรกนี้ฝังไว้บนแผ่นดิน นี่คือรกราก ผมมีรกรากอยู่ในแผ่นดินไทย ผมเนรคุณไม่ได้
กว่า 9 ปี๋นะครับผม ตี้ตั้งแต่รัฐบาลของไอ้แมวทักษิณ จ๋นล่วงมาเถิงอี่ปู่ยิ่งลักษณ์ คนดีอย่างเฮา ประชาชน คนเสียภาษีอย่างหมู่เฮา นิ่งนอนเฉย นิ่งนอนใจ๋กั๋นมาเมินแล้ว วันนี้ตลอด 90 วันตี้ผ่านมา หมู่เฮาออกมา ออกจากบ้านมานอนก๋างดินกิ๋นก๋างทราย เพื่อแสดงเจตนารมณ์ตรงกั๋น เพื่อจะต้องก๋านปฏิรูปประเทศไทย เปิดหน้าประวัติศาสตร์ก๋านเมืองใหม่ หื้อลูกหลานไทยได้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
รกรากผมอยู่ตี้นี่นะครับ ผมเป๋นคนไทย ผมทำงานที่สามารถที่จะเดินทางไปหลายประเทศ ผมได้เห็นความเจริญทางด้านวัตถุ เจริญทางด้านจิตใจ เจริญทางด้านอารยธรรมของคนต่างประเทศ แล้วเอามาเปรียบกับประเทศเฮา บ้านเฮามีดีหลายอย่าง ดีกว่าหลายๆ ประเทศตวย แต่เฮาโชคร้ายที่มีผู้บริหารเลวและเหี้ย อับปัญญา โง่ สมองไร้รอยหยัก มีแต่ขี้เลื่อย อย่างแรก วันนี้ตะกี้ก่อนผมมานะครับ ผมเจอคนจังหวัดตรังมาจากอำเภอห้วยยอด นั่งอู้กั๋นครับ เขาบ่นว่า ต๋อนนี้ราคายางของวันนี้นะครับ ขายยางนะครับ วันนี้คนตรังขายยางแล้วก็นั่งรถมา ราคายางจังหวัดตรังต๋อนนี้เหลือกิโลกรัมละ 47 บาทครับ 3 เดือนก่อนที่เขาปิดถนนนั้น 72 นะครับ วันนี้ตกลงมาอีก 47 ผมจำได้นะครับว่ามีเจ้ากระทรวงแนะนำว่าถ้าราคายางนะครับ มันแปงเกินไป มีวิธีแก้ไขได้คือราคายางถูกเกินไป มีวิธีแก้ไขได้ก็คือ โค่นต้นยางราคายางจะแพงขึ้น ไอ้ควาย 2 วันก่อน อีนกแสก อีกะลีล้านปีนะครับ อีนกแสก ผมฮ้องมันว่า อีกะลีล้านปี อีกะดีไดโนเสาร์ มันบอกจาวนา มันโกหกจุจาวนามาตลอด วันนั้นจะได้ตังค์ วันนี้จะได้ตังค์นะครับ บอกว่าตี้จาวนาบ่ได้ตังค์เพราะว่าหมู่เฮากปปส. ไปปิดกระทรวงการคลัง ป้อมึงสอนกะ มึงเป๋นหนี้เขามา 6 เดือน ไปปิดกระทรวงการคลังได้แค่เดือนเศษๆ แล้ว 4 เดือนเศษเกือบ 5 เดือนมึงเยียะหยังอยู่ มึงนอนกับไอ้เหวงเขาย่มกั๋นบนเตียงอยู่กะ แล้วถึงเวลานี้ ถึงเวลานี้ ไปบอกจาวนาว่า ใบประทวนก็อยู่ในมือแล้ว ถ้าหิว ถ้าบ่มีหยังกิ๋น ก็กิ๋นใบประทวนเข้าไปก่อนกะ ป้อมึงกะแดกได้กะใบประทวนน่ะ เดี๋ยวก่อน ถ้าปะหน้าอีนกแสกอีกะลีล้านปี๋นี่ก่อน จะเอากระดาษยัดปากแม่งเลย อีชิบหายดิ เฒ่าก็เฒ่า แก่ก็แก่แล้ว ยังบ่ฮู้สึกตั๋วเตื้อ ใผเป๋นลูกศิษย์มัน มันบอกว่ามันเป๋นอาจ๋ารย์อยู่มหิดล ถูกต้อง แต่มีลูกมีหลานใผได้เฮียนกับอีนี่ง่าวหมด จาดง่าว ง่าวที่สุดครับ ง่าวที่สุดนะครับ วันนี้จริงๆ แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องสำหรับบนเวทีนี้แหมกำนะครับ ก็คือเรื่องของเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวันนี้นะครับ ตี้ กปปส. ไปโดน นปช. มาลุยนะครับ ผมก็คิดว่าวันนี้ผมจะใส่เสื้อแดงด้วยความภาคภูมิใจนะครับ ว่าผมบ่ใจ้คนเสื้อแดง อาจตี้เป๋น นปช. นะครับ แต่ว่าเสื้อแดงตั๋วนี้นะครับ เป๋นสีนึ่งในสามสีของธงไตรรงค์ของเฮา แดงหมายถึงชาตินะครับ ขาวคือศาสนา น้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะครับ แต่ แต่ของนปช. นะครับ สีแดงนะครับ หมายถึงเลือด ขาวหมายถึงศาสนาเหมือนกั๋น แต่บ่ใจ้ศาสนาพุทธตี้เฮากราบไหว้ปัจจุบัน ศาสนาเขาต้องค่อนข้างต่างกับเฮา ศาสนาเขาจะต้องขี่จานบิน เขาไหว้จานบินครับ ส่วนล่าสุดนะครับ อันนี้ผมจะบ่อู้ถึงว่าธงนั้นเกยถูกเปลี่ยนไปครั้งหนึ่ง ตอนเหตุการณ์ที่รามคำแหง มีคนโพสต์อยู่ในนั้นเยอะมาก ถูกตัดออกไปหนึ่งสีคือสีน้ำเงิน น่าเสียใจที่สุดนะครับ และสุดท้ายมันร้ายกว่านั้นก็คือ มันขอแยกประเทศจากจังหวัดพะเยาเป็นประเทศพะเยา ไอ้ควาย ผมถามก่อนนะครับ พะเยามีวัตถุดิบ มีทรัพยากรอะหยังพ่อง ตี้ทักษิณอยากได้ ทักษิณอยากได้ประเทศไทยเพราะอะหยัง มีทั้งแหล่งแร่ แหล่งน้ำมัน แหล่งทองคำ และเงินอีกจำนวนมหาศาลทั้งประเทศ มันบ่ได้อยากจะได้แค่จังหวัดพะเยาหรอก ไอ้ควายเอ้ย คนพะเยากำลังหลงผิด คิดว่าทักษิณน่ะฮักมันเหลือเกิน ฮักคนพะเยา ฮักคนเหนือเหลือเกิน บ่ใจ้ อย่าเข้าใจผิด มันฮักทรัพย์สมบัติที่อยู่ในดินทั้งหมด แล้วถ้ามึงคนพะเยาขอแยกประเทศไปเป็นประเทศพะเยาเนี่ย มึงคิดว่าทักษิณจะเอากา ควายทางนั้นน่ะมันจะเลี้ยงไว้กา มันอยากได้ทรัพย์สินเว้ย ไอ้โง่ อ่ะครับ วันนี้เวลามีน้อยนะครับ พิธีกรรอละ เดี๋ยววันหน้ามีอย่างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ วันพรุ่งนี้ โนโหวตนะครับ ไม่ใช่โหวตโนนะ ถ้าโหวตโนหมายถึงไป แต่ไปก๋าคำว่าโน ว่าไม่เอานะครับ แต่โนโหวตก็คือไม่ไปเลย พรุ่งนี้ปาร์ตี้เต็มที่เหมือนลุงกำนันบอกครับ วันพรุ่งนี้บ่าย 3 นะครับ ผมจะไปฮ้องเพลงเหนือม่วนๆ ตี้เวทีอโศกนะครับ พรุ่งนี้ไปเจอกันได้ทุกสถานที่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเจอกันแหมกำพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงผมอยู่เวทีอโศกนะครับ ผมจะไปฮ้องเพลงเพลงนึ่ง ไว้หื้ออีอัปลักษณ์นั่นน่ะฟัง จื้อเพลงมิดะนะครับ มิดะหมายถึงกะหรี่บนดอยครับ